สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่ แรงโน้มถ่วง แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
บททั่วไป หมวดสอง พระมหากษัตริย์หมวดสามสิทธิ
สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่ แรงโน้มถ่วง แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
บททั่วไป หมวดสอง พระมหากษัตริย์หมวดสามสิทธิ
สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่ แรงโน้มถ่วง แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
บททั่วไป หมวดสอง พระมหากษัตริย์หมวดสามสิทธิ
สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่ แรงโน้มถ่วง แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
บททั่วไป หมวดสองพระมหากษัตริย์หมวดสามสิทธิ
สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่ แรงโน้มถ่วง แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
บททั่วไป หมวดสองพระมหากษัตริย์หมวดสามสิทธิ
สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่ แรงโน้มถ่วง แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
บททั่วไป หมวดสองพระมหากษัตริย์หมวดสามสิทธิ
สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่ แรงโน้มถ่วง แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
บททั่วไป หมวดสอง พระมหากษัตริย์หมวดสามสิทธิ
สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกันในเอกภพหรือจักรวาลได้แก่ แรงโน้มถ่วง แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแบบเข้มและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า
บททั่วไป หมวดสองพระมหากษัตริย์หมวดสามสิทธิ
สวัสดีครับ แรงพื้นฐานทั้งสี่หรืออันตรกิริยาพื้นฐานคือแรงทั้งสี่ที่กระทำต่อกันและกัน ในเอกภพหรือจักรวาล